ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PJ Seafood นะครับ กับฟาร์มปลาเพชรนวลจันทร์ทะเลฟาร์มนะครับ วันนี้ก็พามาทุกท่านมาดูเกี่ยวกับเรื่องกุ้งนะครับ กุ้งกุลานะครับ กุ้งดำเรียกกุ้งดำเนี่ยแหละครับ ก็ฝากถึงพี่น้องนะครับ ท่านใดที่มีความสนใจเรื่องกุ้งดำอยู่แล้วนะครับ ที่จะเอาไปลงบ่อหอยแครงนะครับ เลี้ยงร่วมกับปลาก็สามารถติดต่อสอบถามเพชรได้นะครับ ของเพชรมีขายแบบหลายไซส์หลายขนาดนะครับ สามารถให้เราอนุบาลให้เป็นไซส์ใหญ่นะครับ แล้วก็เอาไปลงบ่อหอยบ่อปูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเค็มน้ำกร่อยสามารถอยู่ได้นะครับสำหรับกุ้งกุลานะครับ ฝากไว้เลยครับ เลี้ยงในบ่อผ้าใบก็ได้นะครับ ตอนนี้ กุ้งสวยๆกันเลยนะครับ แข็งแรงมากนะครับ ท่านใดที่มีความสนใจก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันนะครับ กับทางเพชรนวลจันทร์ทะเลกับ PJ Seafood นะครับ สังเกตจากเหรียญบาทนะครับ ก็เริ่มไซส์ใหญ่แล้วนะครับ ไซส์ก็ประมาณ2เซน1นิ้วนะครับ มีอันนี้1นิ้วก็มีนะครับ ตัวใหญ่ๆก็เป็น1นิ้วนะครับ รองมาก็เป็น2เซนนะครับ ท่านใดมีความสนใจก็ติดต่อทางเพชรได้โดยตรงนะครับ แบบนี้ก็คือให้เรามั่นใจได้เลยว่าเราจะสามารถให้เขาอยู่ในบ่อนะครับ30ไร่50ไร่100ไร่นะครับ ก็สามารถไปลงนะครับ ก็สัก 5-6 เดือนก็น่าจะเห็นตัวแล้วครับ น่าจะได้เงินใช้กันแล้วนะครับ กุ้งไซส์นี้นะครับที่ผมเคยเลี้ยงก็เลี้ยงใหญ่สุดก็อยู่ราว10กว่าตัวโลนะครับ15-16ตัวโลได้ครับไซส์นี้ ก็ฝากไว้เลยครับกับทางลูกค้าทุกท่านแล้วก็ทาง FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกับทาง PJ Seafood นะครับ ขอบคุณไปถึงพี่น้องนะครับที่ให้การสนับสนุนกันเป็นอย่างดีนะครับ กับทางเพชรนวลจันทร์นะครับ สงสัยเรื่องอะไรติดต่อสอบถามมากับหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 083-667-3525 นะครับ กับเพชรนวลจันทร์ทะเลฟาร์มนะครับ วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ